สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภารกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ ความเป็นอยู่ของบุคคลผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทในพื้นที่ห่างไกล ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ อาทิเช่น ด้านศิลปาชีพ ทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎร โดยเฉพาะชาวนาในท้องถิ่นชนบท ทำอาชีพเสริม โดยใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่ มาทำงานศิลปาชีพ จนราษฎรเหล่านั้นมีความรู้ความสามารถในงานผลิต งานศิลปหัตถกรรม จนเป็นที่ยอมรับในประเทศและระดับสากล ด้านความมั่นคงของชาติ ทรงห่วงใยความมั่นคงของชาติ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกวิถีทางที่จะช่วยทะนุบำรุงและปกป้องรักประเทศชาติ ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม ทหาร ตำรวจ ราษฎรอาสาสมัคร และได้พระราชทานถุงของขวัญ ประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงของชาติตลอดมา
ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการป่ารักน้ำ เพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการปลูกป่า และยังมีโครงการตามพระราชดำริที่ปรากฏขึ้นเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ ด้านการสาธารณสุข ทรงช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อน โดยจัดหน่วยแพทย์พระราชทานตามเสด็จไปรักษาพยาบาลราษฎรในถิ่นทุรกันดาร กรณีที่ทรงพบราษฎรที่เจ็บป่วย ก็จะทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงอุปถัมภ์องค์กรการกุศล สมาคม มูลนิธิต่างๆ เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า ในปัจจุบัน พระองค์ยังทรงห่วงใยปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรอย่างใกล้ชิดเสมอมา โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศ เพื่อป้องกันคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ ให้ปลอดภัยจากการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วย พระคุณแม่ยิ่งใหญ่เกินใดเปรียบ จะหาใครมาเทียบยากจักหา ประพฤติดีด้วยใจกายวาจา ประกาศคุณมารดาต่อแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอน้อมเกล้าถวายพระพร ให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นพระมิ่งขวัญของปวงประชาสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักเรียนผู้ช่วยพยาบาลกองทัพบก รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด